ราคาออกห้างป้ายแดงเท่ากันเลยที่สำคัญคืออะไรป่ะรถเข้าศูนย์ทุกระยะเข้าศูนย์ทุกระยะประวัติมือเดียวประวัติมือเดียวอุปกรณ์คู่มือแจสำรองครบอุปกรณ์คู่มือแจสำรองครบโคตรเว้าโคตรเว้าเลยที่ผมรู้มานะแอร์เสียเขาเข้าศูนย์เช็คเลยแอร์ครบทุกตัวเลยครับนั่งตรงไหนก็มีแอร์ไปหมดช่วงล่างดีนะเงียบสนิทเลยเจ้าของดูแลดีมากนะนี่ขับแบบนิ่งเลยนะ
เท่ากัน อือ อือ ใช่ ใช่ อ๋อใช่ คือ ค่ะ ใครบอกว่า CRV กินน้ำมัน
ผิดจริงผิดจริง CRV 2.4 นะ
เป็น EL
EL ปี 2017 หรือ
ใช่ค่ะ
CRV 1.6 ดีเซลนะปี 2017 เหมือนกันค่าตัวออกห้างเหมือนกันนะ
1.6 ใช่ค่ะ
1,549,000 บาท
ถ้าเป็นพี่ตั้มพี่ตั้มจะเลือกคันไหน
แล้วที่สำคัญนะ
อ้าว
แล้วที่สำคัญ
ไม่เลือกก่อนโอเค
เดี๋ยวค่อยเลือก
<laughs>
ที่สำคัญคืออะไรป่ะรถเข้าศูนย์ทุกระยะ
ค่ะ
นะรถประวัติมือเดียวนะอุปกรณ์คู่มือแจสำรองครบ
ใช่ค่ะ ใช่พี่ตั้มเลือกคันไหนดีคะ
ก่อนจะไปเราไปใบ้ก่อน
ยังไม่เลือก <laughs> อ๋อใช่
ราคาโคตรเว้าโคตรเว้าเลยเรามาเริ่มต้นด้วยดีเซลก่อนเลยมา
ถ้าเป็นพี่ตั้มเป็นผู้ชายใช่ไหมจะชอบเครื่องดีเซลถูกไหมคะคันนี้เป็น rare item
แน่นอนยังไงก็ต้องดีเซล
หายากแล้วคนหากันมาเยอะมากเครื่อง 1.6
เธอจะชอบอะไรฉันไม่รู้แต่ฉันชอบดีเซลสีนี้ต้องเสียจองนะต้องจองเพิ่มเท่าไหร่นะ
เขามีความพิเศษค่ะ สีนี้ต้องมีค่าพิเศษหน่อยเขาชื่อสี อะไรวะ <laughs> Orchid White Pearl เป็นสีขาวนวลต้องเพิ่มเงินอีก 12,000 บาทนะสำหรับป้ายแดงไฟตัดหมอกค่ะดีเซลเนี่ยจะเป็นไฟแบบ
โอเค
LED เบนซินเนี่ยจะได้แบบไฟตัดหมอกปกติเลย
ผมไม่ต้องเปิดเลยนะเอาแบบนี้มาเลยนะแม็ก17นะครับยางปี 2024 ที่ผมรู้มานะแอร์เสียเขาเข้าศูนย์เช็คเลยเขาไม่ไปเข้าข้างนอกด้วยแผ่นเพจอยู่ครบนะครับเวลาซื้อรถอย่างที่บอกต้องดูแผ่นเพจถ้าดีเซลอะตัวข้างหลังยังเตะเปิดไม่ได้นะฮะถูกไหม
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ยังเตะเปิดไม่ได้ที่แตกต่าง
อันนี้หนูให้พี่โซโล่เลยคันนี้สำหรับดีเซล
มา มีกล้องมองหลังประตูไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่เตะเปิดไม่ได้
ใช่ไฟฟ้าแต่แค่ไม่มีเตะเปิด
บอกว่าพับได้ปกตินะครับ
ใช่
นะเรียบไปเลยแอร์ครบทุกตัวเลยครับนั่งตรงไหนก็มีแอร์ไปหมดยางอะไรอยู่ครบนะครับผม
คือ ค่ะแล้วเรามาดูด้านท้าย CRV 2.4 EL นะคะเป็นเบนซินตัวท็อปคันนี้กันบ้างคันนี้เนี่ยสีของเขาเป็นสีพิเศษมันจะดูเหมือนสีดำไม่ดำเขาเรียกว่าเป็นสีเขียว
มา สีนี้ไม่เคยเห็นเลยนะแต่ไม่ดำ
Dark Olive Metallic ตัวนี้นะคะเลิกผลิตไปแล้วสำหรับสีนี้ไม่มีแล้วนะ
ครับ
rare item เหมือนกันฝาท้ายเขามีความแตกต่างตรงที่ว่าเขาจะมีระบบเตะเปิดให้นะคะ
หายากแล้ว
Quick Access ให้นะคะแล้วก็สัญลักษณ์
ครับผม
All Wheel Drive ได้ตัวท็อปได้ขับ 4 แน่นอนมีกล้องถอยให้ครบคันเลยค่ะ
ได้ขับ 4 เช่นเดียวกันนะครับผม7ที่นั่งแอร์เหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันนะยางอะไรอยู่ด้านนี้ครบคันนี้มาพร้อมแม็ก18 ยางปี
และที่สำคัญ ค่ะ ใช่ค่ะ
2023 นะครับผม
เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยแล้วก็ลายนะคะลายเขาจะไม่เหมือนกันลายของล้อแม็ก
คู่มือกุญแจสำรองครบชุดเหมือนกัน
สำหรับครอบครัวท่านใดเนี่ยอยากเลือกรถพี่ตั้มคะเป็นผู้ชายอาจจะอยากเลือกดีเซลคันนู้นใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เป็นผู้หญิงอยากเลือกเบนซินค่ะ
ฉันชอบคันสีนี้
อ๋อพี่ชอบสีนี้หนูชอบสีขาวแต่หนูชอบเครื่องยนต์เบนซินนะคะ
อ๋อ ฉันชอบเครื่องดีเซล
เอาเป็นว่าตัดสินใจยากมากให้คุณผู้ชมตัดสินใจเองแล้วกันนะคะคุณผู้ชมอย่าเชื่อ
ครับผม มาก่อนได้ก่อน
มาดูด้วยสายตาตัวเองนะติดต่อเข้ามาเลยที่ 0994082222 หรือโทรหาพี่ตั้ม เราไปลองขับขี่คันนี้กันดีกว่าค่ะกับเบนซินค่ะ
0911202384 ป่ะ CRV นะครับ 2.4 EL นะครับปี
ค่ะ 2.4 EL ปี 17รถครอบครัวแท้ๆค่ะ
2007 ลองเบนซินมันยังเงียบ
SUV 7 ที่นั่งที่คนตามหากันเยอะมากๆ
ครับ
แล้วราคาตอนนี้คือคุ้มค่ามากค่ะ
จนทำให้คุณคลุ้มคลั่ง
คันนี้ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรนะคะ 173 แรงม้านะ ที่ 6,000 รอบต่อนาที ความเงียบของเขาเนี่ย
ครับ
มันใช้งานง่ายกว่าสำหรับนิ้งเป็นผู้หญิงชอบใช้เบนซินมากกว่าเนาะ
ครับ ความแตกต่างคือก็อย่างแรกก่อนขึ้นมาก็พวงมาลัยเหมือนกันนะฮะ multifunction ซ้ายขวาเหมือนกันคันนี้ไม่มี
พวงมาลัย multi นะคะ มีให้ครบ
paddle shift นะไม่
Paddle Shift นะคะ ถ้าเทียบกับตัว 1.6 ดีเซลคันนั้นน่ะเขาจะมี Paddle Shift ให้ แล้วก็
ข้างในเป็นลายดำ
ข้างในก็จะเป็นดำหมด
อันนี้เป็นลายไม้นะ
อันนี้จะมีลายไม้ตัดสลับ ระบบเกียร์ที่แตกต่างชัดๆเลย
มา
เครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
เกียร์แบบไฟฟ้านะ ปุ่มกดเขาเรียกว่าเกียร์ selector แต่คันนี้มันเป็น CRV คือคงสงสัยเหมือนกันนะ
ครับ หน้าขึ้นกระสวยโอกาสโอ้
ไม่ใช่
ย
ไม่ใช่ขับรถยนต์อยู่ค่ะพี่
ไม่ใช่เหรอ
ด้านข้างพี่ตั้มค่ะเขาก็จะเป็นแผงประตูควบคุมแผงประตูปกติเลยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะคันดีเซลเนี่ยจะไม่มีเบาะปรับไฟฟ้าสำหรับคนนั่ง
ครับผม ครับ
หน้าจอ touch screen ข้างหน้าเนี่ยจะได้เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้ว ถ้าเป็นตัว 1.6e เนี่ยจะได้เป็น touch screen 5 นิ้วค่ะ ตัวนี้ก็คือรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยแสงมืดได้ด้วย
เอาจริงขึ้นมาขับเนี่ยช่วงล่างดีนะเงียบสนิทเลยเจ้าของดูแลดีมากนะนี่ขับแบบนิ่งเลยนะถึงบอกฮะรถเจ้าของเดิมประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะใครได้ไปบอกว่าได้รถที่ดีไปแน่นอนนะครับผม
ค่ะ ขับดี ค่ะ ใช่ค่ะกล่องเก็บของขนาดใหญ่ซ่อน USB อยู่ให้ตรงนี้นะคะ พร้อมกับช่องต่อ HDMI Power Outlet ให้ 12 โวลต์อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี USB ให้ด้วย เดินทางต่างจังหวัดก็ได้ ทำงานในเมืองก็ได้ ใครบอกว่า CRV กินน้ำมัน
กินจริง
กินบ้างค่ะ รถก็ต้องใช้น้ำมันนะคะ
ข้อเสียของ CRV ก็คือกินน้ำมันแหละนะแต่การตอบโจทย์ในการขับขี่โอเคเลยรถถือว่าขับได้โอเคทุกอย่างนิ่งหมด
ใช่ค่ะ ใช่
จะดีกับการกินน้ำมันก็คือต้องไปเล่นดีเซล
กล้องถอยหลังค่ะพี่ตั้ม
เช่นเดิมปรับ
ปรับได้นะคะเมื่อกี้นิ้งไปปรับแสงให้มันดูมืดไปนิดนึงโอเค
CRV 2.4 นะ
เป็น EL
EL ปี
ใช่ค่ะ
2017 หรือ CRV 1.6 ดีเซลนะปี 2017 เหมือนกันค่าตัวออกห้างเหมือนกันนะ
1.6 ใช่ค่ะ
1,549,000 บาท คันนี้นะรถบ้านพลอยขวัญขายนะครับ ฟังดีๆนะ 629,000 บาท
โอ้โหราคาหายไปเยอะมากค่ะ
ส่วนด้านซ้ายมือนะที่ผมชอบ 599,000 บาท
แตกต่างกันอยู่ไม่เยอะนะคะ
ครับราคาแบบโอ้โหหายไปเยอะแยะมากมายเกิน 50%
ใช่ใช่
นะราคาน่าจับจ้องมากนะครับและที่สำคัญนะครับรถ2คันเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ทุกระยะครับผม
ผ่อนอยู่ที่
หมื่นนิดๆครับผม
หมื่นนิดๆค่ะรีบมาเป็นเจ้าของนะคะเพราะว่าอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะใครสนใจทักเข้ามาเลยนะคะที่
ครับผม มาก่อนได้ก่อน
ใช่ติดต่อหาเราได้ที่ 0994082222 บอกอีกทีหนึ่ง
ครับผมหรือ 0911202384 นะครับ
ค่ะแล้วก็ และยังสามารถดูรถของเราอีกนะคะทุกๆคันได้ที่ www.รถบ้านพลอยขวัญ.com นะคะ
และโปรโมชั่นนะที่ร้อนแรงที่สุดคือโปรโมชั่นเดือนเกิดนะครับผมไปไหนไม่ได้ของขวัญนึกถึงเราครับรถบ้านพลอยขวัญเราให้ของขวัญวันเกิดท่านแค่เกิดในเดือนก็ได้ของขวัญแล้วนะครับผม
โปรโมชั่นค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เราเห็นความสำคัญของคุณผู้ชมแล้วก็ FC หรือว่าลูกค้าเราทุกท่านเลยนะคะ
นะ ที่สำคัญยังมี warranty นะครับ4 ปี 40,000 โล
โอ้โหให้คุ้มมากนะนอกจากของขวัญแล้วยังให้
ครับผม
warranty ด้วยแยะ
ถ้ามีสลีปนะเอาสลีปมาแลกน้ำมันนะ 1,000 บาทนะครับ
แล้วก็โปรโมชั่นบัตรประชาชนใบเดียวนะออกรถได้จริงนะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตเกิน1ปีแล้วนะคะสามารถมาเช็คเครดิตกับเราวันเดียวรู้ผลค่ะเอาเป็นว่าครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ครับผม ถูกต้อง ครึ่งชั่วโมงครับ
โอเคค่ะขับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ
เช็คสิทธิ์ได้สิทธิ์ขับรถกลับบ้านทันทีนะครับ
โอเค